อ่าโอเคครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคอร์ด ฟอร์มคอร์ดต่างๆของคอร์ด major 7 นะครับ อธิบายนิดนึงนะครับสำหรับคอร์ด major 7 นะครับ ผมจะสตาร์ทด้วยคอร์ด major ธรรมดาก่อน นี่คือคอร์ด C major นะครับ ประกอบด้วยโน้ตสามตัวก็คือ หนึ่ง สาม ห้า นะครับ C E G นะครับสำหรับ major 7 เนี่ยจะเพิ่มโน้ตไปอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ เจ็ด ถ้านับจากฟอร์มสเกลนะครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะครับ ถ้าเป็นฟอร์มนี้นะครับ ก็คือยกนิ้วชี้ออก หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ สี่ตัว หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เท่านี้เองนะครับผมดูอีกทีนะครับ C E G B หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะครับ นี่คือโครงสร้างของคอร์ด major 7 อ่ะ ผมยกตัวอย่างคอร์ด C major 7 นะฟอร์มแรกที่อยากให้รู้จักก็คือฟอร์มนี้นะครับ จากฟอร์มคอร์ด C ธรรมดายกนิ้วชี้ออก เราจะได้คอร์ด C major 7 นะครับ จะดีดอ่าห้าสาย ก็ได้นะครับ หรือดีดสี่สาย ก็ได้ตัวโน้ตตัว top note ที่แตกต่างกันไปนะครับผม ฟอร์มต่อมานะครับผมที่เล่นกันบ่อยมากก็คือฟอร์มนี้ นะผมดีดสี่สายตรงกลาง ดีดห้าสายนะจะสังเกตได้ว่าถึงจะฟอร์มนิ้วเหมือนกันเนี่ย ถ้าเราดีดโน้ตที่มันแตกต่างกันตัว top note เนี่ย นะ มันก็จะให้เสียงที่แตกต่างกันนะครับ ฟอร์มนี้มาจากฟอร์ม bar chord ฟอร์มนี้นะครับนะน่าจะรู้จักกันดีนะครับน่าจะเคยเห็นกันบ้าง เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ครับ เพิ่มตัว B ก็คือตัว เซเว่น นะครับ จะได้ฟอร์ม C major เซเว่น ในกรณีนี้ผมจะดีดเฉพาะสี่สายตรงกลางก่อนนะครับ เพื่อให้ได้ยินเสียงคอร์ดตัว top note ที่วิ่ง โอเค นี่คือฟอร์มที่สองนะครับ อีกฟอร์มหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้รู้จักกันก็คือฟอร์มนี้นะครับ อันนี้เล่นบ่อยมาก นะครับ เพลงป๊อป เพลงฟังก์อะไรก็เล่นบ่อยๆ นะครับ อันนี้มาจากไหน มาจากฟอร์มนี้ โอเค แต่เขานิยมจับอย่างนี้นะครับ เพราะว่านี่เขาจะตัดคู่ห้าออกกันเลย เพราะมันเสียงค่อนข้างจะเป็นร็อกนะครับ ไม่ผิดแต่มันจะแข็งนิดนึงนะครับ มาเป็นฟอร์มนี้ตัดคู่ห้าออก แล้วก็เพิ่มตัว B ตัวนี้เข้าไปจะได้ฟอร์มนี้นะครับ เฟตแปด สายหก เฟตเก้าสายสี่ เฟตเก้าสายสาม แล้วก็นิ้วกลางที่เฟตแปดสายสองนะครับ ในกรณีนี้สายห้า บอด สายหนึ่งก็บอด โอเคนะครับ ทบทวนอีกทีนะครับ ฟอร์มที่หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมดีดสี่สายล่างนะครับ เอ้ยขอโทษสี่สายตรงกลางนะครับ เพื่อจะได้ยินเสียง voicing ชัดๆ หนึ่ง สอง สาม อ่า ได้ยินใช่ไหมครับ ไล่กลับ โอเค นี่คือฟอร์มของ C major เซเว่น เอาละ ลองคอร์ด F มั่งครับ คอร์ด F อ่ะผมเริ่มจากหัวนะครับ ฟอร์มแรก ฟอร์มนี้ ย้ายมานะครับ บล็อกมือไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ลากมา มาเป็นคอร์ด F โอเค ฟอร์มต่อมานะครับ ก็คือฟอร์มนี้ ลากมานี่ตัว C นะครับ มาที่ตัว F นี่เราได้ฟอร์มนี้ F นะครับ ที่เราที่เราฝึก arpeggio แบบ triad บ่อยๆ นะครับ ปุ๊บยกนิ้วกลางออก เนี่ยจริงๆก็ฟอร์มนิ้วเดียวกันแหละ นะ F major เซเว่น ฟอร์มแรก ฟอร์มที่สอง ฟอร์มถัดมาครับ ก็คือฟอร์มนี้ ถ้าเป็น C ก็เป็นฟอร์มนี้ โอเค เราอาจจะจบที่ฟอร์มเดิมแต่สูงอีกหนึ่ง octave ก็ได้ ไล่กลับมา F major เซเว่น F major เซเว่น นะครับผม อ่ะ เอาลอง G major เซเว่น ดูบ้าง G major เซเว่น แล้วก็ลากขึ้นมาเลย G major เซเว่น ฟอร์มต่อมาครับ ฟอร์มนี้ G ยกนิ้วกลางออกเป็น G major เซเว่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 น นะครับ ถ้าเป็น triad ก็เป็นฟอร์มนี้ครับผม เห็นไหม อารมณ์คอร์ดก็แตกต่าง นี่คือ G major ธรรมดา นี่ G major เซเว่น นะครับ สังเกตเสียงที่มันแตกต่าง โอเคนะครับผม อ่าไหนลองคอร์ด B flat อ่ะผมเริ่มตรงนี้นี่ C B flat ฟอร์มต่อมา ฟอร์มนี้ ฟอร์มต่อมา ฟอร์มนี้นะครับ ตัวนี้ตัว B flat B flat ตัว B flat โอเค โอเคครับ ทีนี้วิธีการฝึกอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราจำฟอร์มคอร์ดได้คือฝึกแบบ Cycle of Fourth นะครับผมก็คือจาก C ไป F B flat E flat A flat D flat G flat B E A D G ตามลำดับมีทั้งหมด สิบสอง คีย์ด้วยกันอ่ะผมยกตัวอย่างให้ดู เริ่มที่ C ก่อน อ่าไล่กลับด้วยนะครับ ต่อไป F ฟอร์มนี้ B flat นะครับ เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ E flat อ่างงไหมครับ นี่ C เห็นไหม E flat E flat major เซเว่น E flat A flat อ่าขอโทษที่ผมเล่นผิด A flat โอเค D flat นะครับ G flat หรือว่า F sharp B โอเคคอร์ด E ครับ ต่อไปเลย A D major เจ็ด D major เจ็ด โอเค แล้วก็กลับมาที่ G แล้วก็จบที่ C major เจ็ด อ่า เท่านี้เองนะครับ ตระกูลคอร์ดของ Major เจ็ด เนี่ย อ่า ขอโทษ ตระกูลคอร์ดของ เจ็ด เนี่ย ก็มีอยู่ สี่ ชนิดด้วยกัน Major เจ็ด Dominant เจ็ด Minor เจ็ด แล้วก็ Minor เจ็ด Flat ห้า นะครับ ทีนี้เวลาเราจะฝึกก็เริ่มจาก Major เจ็ด ก่อนก็ได้ แล้วพอไปคีย์อื่นก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ อ่า วันนี้ผมพูดถึงฟอร์มของ Major เจ็ด ลองไปฝึกจับกันดูนะครับ ช้าๆ ค่อยๆจำไปทีละนิดนะครับ เวลาเอาไปใช้จะได้เกิดความคล่องตัวมากขึ้น โอเค ขอบคุณมากนะครับ ไปลองฝึกกันดู สวัสดีครับ